สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับทีวีออนทัวร์ครับผม มาเบิ่งเครื่องมือหาเอี่ยน ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ยลงทุนตัวแกลงทุนเนี่ยหาเอี่ยนให้ลูกน้องกิน
จอมลงทุนบ่
จอมลงทุน เอาใส่เบิ่งเอี่ยนก่อน ได้มาตัวหนึ่งละเอี่ยนเนี่ย สาบางใหญ่หนึ่งมีเอี่ยนอยู่ตัวเดียวเครื่องมือการหาเอี่ยนว่าซั่น ว่าเสด็จยักษ์ตัวครับผม ขุดหาเบิดหลายเติบแล้วได้เอี่ยนมาตัวเดียวหนึ่ง มาลุ้นต่อไปครับ จังไดก็จะถมทีมแล้ว ก็เลยว่าสิได้มันมาหาไม่เอียนว่าสั่น นี่ว่าเบิ่งเครื่องมือการหาเอี่ยน หรือว่าปลาไหลล่ะครับผม ทำการแสดงโดย โคมัสุ PC 200ครับเครื่องมือหาเอี่ยนมือนี่ โทษ แดงกับลายพวกบดแดง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพี่น้อง ขวดไปเบิดหลายเติบเด็กเอียนตัวเดียว เขาแก้ปรับลงทุนครับ ผมมีเครื่องมือหาเอียนแล้วก็เลยใส่ไมโครนี่ละหาเอียนนู่น น่าโถ ผู้ใดจะเอาไป เฮ็ด หรือว่าทำตามไปเลยครับพี่น้องบ่สงวนลิขสิทธิ์ครับวิธีนี้ หาได้แน่นอนครับเอียน ยังลุ้นตัวที่สองบ่ทันได้อยู่ครับ คิดว่าสิได้อยู่นะ เขาเลี้ยงสิได้เอี่ยนจักตัวบ่เบิ่งเด้อบัดนี้ ถ้า ไปอีสานนะครับ นี่สำหรับเอี่ยนตัวแรก ได้มาด้วย เครื่องมือ ทุ่นหนัก เหลืองนี่แหละ หาเอี่ยนมื้อนี้ หากินแบบผิดวิถีชาวบ้านเขาจักหน่อย มันหายาก หมูก็ราคาแพง กินเอี่ยนดีกว่าว่าซั่น โอ้ จะได้บ่น้อแขกตัวที่สองแขก
แล้วละอ้ายเอ้ย กิน
ตัวเดียวเลยนะ โอ้ อุตส่าห์โทรบอกพ่อครัว อุตส่าห์โทรบอกแคนเซิลพ่อครัวว่า
โทรบอก โทรไปแก้ข่าวได้นี่ โทรไปแก้ข่าวได้ ท้องแห้งเด้ ท้องแห้งเด้
บ่ได้ บ่ได้ดอก
เออ ท้องแห้ง
มานี่ โอเล่จังนี่ ไวๆ เลยเลยดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทางเนาะ
ใส่เครื่องทุ่นหนัก
ตัวนั้นที่เอาลงมาเบิดอยู่แล้ว
ทุ่นแรงหาเอี่ยน ผู้ใดใส่เอาไปลอกเลียนแบบก็ได้เด้อพี่น้อง
ซ้ำนี่ละมาดี
บ่สงวนลิขสิทธิ์
โอ้
กดลงมาให้เบิด ดึงขึ้นให้เบิด นี่คือบ่ถมลงสระ ยายนี่หวงฮอดต้นไม้บ่ถมลงสระตัวนี้ แม่ง โอ้ย เอาละ
บ่มีหนูก็บ่มีหนูแท้
โอ้ บ่ได้ลุ้นแล้วล่ะ ตัวที่สอง
แปลกคือกันเด้เนาะ ขุดขึ้นเอาลงบ่เต็มเด้ ขนาดขุดหลุมถมเสาเนาะ ขนาดเอาเสาลงแทนแล้ว เอาขี้ดินลงก็บ่เต็มเลย โอ้ แปลกเนี่ย แปลก เขาเฮ็ดธรรมชาติออกมา
เอาดินขึ้นมาตัวเก่าอยู่แต่เสียเบิด
เออ ขนาดเอาเสาลงแทนเลยอะ แปลกแน่นอน โอ้
โอ้ สงสัยจะได้จบส่ำคลิปนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดอกตัวที่สอง ฝากติดตามต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับผม สงสัยจะบ่ได้กินตัวที่สองละ หายากโคตรเอี่ยน ลงทุนใส่เครื่องมือทุนหนักเลย